สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 มกราคม 2566 นะครับ เราจะมาสแกนหุ้นที่เป็นจังหวะขาขึ้น และมีโอกาสที่จะทำกำไรในช่วงระยะนี้นะครับ เข้าไปดูการตั้งค่าของ Condition นะครับ อันดับแรกก็คือเราก็จะเลือกสแกนจากตลาด SET และตลาด MAI นะครับ โดยที่มี DPS หรือการปันผลนะครับต่อหุ้นตั้งแต่ 0.001
เข้ามาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก 100 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วย
20 บาทนะครับ แล้วก็มี SMA 2 วันมากกว่า 10 วัน แล้วก็ SMA 10 วันมากกว่า 200 วันนั่นก็คือจังหวะ Sideway up ขึ้นไป เราก็อ้างอิงถึง PE นะครับอยู่ที่ 0.1 ถึง 100 นะครับคือมี PE ไม่เยอะ แล้วก็มี volume นะครับภายใน 5 วันนี้ต้องมากกว่า 0.3% นะครับ แล้วก็มีพิเศษขึ้นมาก็คือตัว ADX นะครับ 10 วันนี้ก็ต้องมีมากกว่า 30 ถึง 60 นะครับช่วงจังหวะ ส่วน 14 วันก็ต้องมากกว่า 35 ถึง 67 ซึ่งก็จะสแกนออกมาเป็นจังหวะหุ้นขาขึ้นดังนี้นะครับ กดสแกนขึ้นมานะครับ ก็จะได้ Tesco นะครับ ซึ่งราคาก็เข้าไปดูในรายละเอียดใน View Code ของ Tesco กันนะครับ ปัจจุบันราคาของ Tesco ก็มีการย่อตัวลงมานะครับลดลงมาที่ 1.0 ก็คือ 120.50 นะครับ ลบไป 0.50 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเข้าไปดูในจังหวะของการดำเนินงานของผลการดำเนินงานล่าสุดของเขานะครับใน AF45 นะครับ ก็จะบอกว่าจังหวะของเขานั้นเป็นอย่างไร ซึ่งนะครับในทิศทางตัวนี้ก็ในไตรมาสล่าสุดนะครับ3ไตรมาสล่าสุดก็ยังคงเป็นบวกนะครับ ปี 64นั้นก็ยังกำไรได้แค่6ล้าน7นะครับ ส่วนปี 65 ก็ทำกำไรทะลุขึ้นไปถึง 7 ล้านกว่า ก็แนวโน้มจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับแล้วก็ดูนะครับ buy volume ก็อยู่ที่ 50 sell volume ก็อยู่ที่ 39 ก็มีเปอร์เซ็นต์ทางด้านแบงก์นี่ก็ถือว่ามีความต้องการของตลาดสั่งซื้อเยอะนะครับ แม้ว่านะครับเราเข้ามาดูนะครับที่ไฮไลท์ของเขานะครับ ก็จะเห็นว่ามี PE เพียง 11.38 เท่านะครับ มี yield อยู่ตั้ง 6.98 นะครับ yield นี้ต้องมีเยอะหน่อยจะดีมากมากกว่า 1%นะครับ ส่วน EPS อยู่ที่ 6.77 แล้วก็ตัวนี้มีการปันผลตั้ง 7 บาท 15 สตางค์นะครับ ในราคาเพียง100เดียวนะครับ ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับแล้วช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะประกาศผลไตรมาสที่ 4 เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าต้องเริ่มทำการเก็งกำไรนะครับแล้วก็เพื่อจะได้ XD ในจังหวะถัดไปหุ้นพวกนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ ให้ 2 เด้งในจังหวะเบื้องต้นก็คือเด้งแรกจากราคาเด้งที่ 2 จากการปันผลนะครับ ถ้าเกิดเราจะเข้าไปดู indicator ของเขานะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นจังหวะย่อตัวลงมานะครับ ก็จากที่สูงๆเขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา เราก็อาจจะรอรับที่ราคา 100 บาทได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคา ต่างๆนะก็คือมี volume เข้านะครับมี volume เข้านะครับ ก็ราคาก็ยังต้องขึ้นต่อไปอีกเล็กน้อย แล้วก็ แท่งเทียนบอกว่าเป็นไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายความว่าอาจจะมีโอกาสที่จะเปิดราคาสูงมากกว่าเดิมนะครับ ก็ให้เป็นข้อสังเกตดูแต่ว่าจากตรงนี้ราคาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ก็ตลาดรับทราบว่าทำกำไรได้ มันอาจจะไม่ sideway ลงมามาก อาจจะต้องค่อยๆ ดีดกลับขึ้นไป sideway อยู่ด้านบนนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ แล้วถ้าเราดูที่ indicator ก็จะเห็นว่าดีลบนั้นต่ำกว่าเพื่อน ถือว่าเป็นในจังหวะ sideway up ขึ้นไป MACD ยังคงยืนเหนือเส้น zero เส้น Signal นะครับ แล้วก็ RSI ก็ยังอยู่ที่ 61 ก็สามารถที่จะทำราคาโดดขึ้นไปได้อีก แล้วถ้าดูใน Time Frame Week นะครับ ก็จะบอกว่าจังหวะของ Tisco นั้นก็ถือว่าถึงจุดทำกำไรสูงสุดของ Time Frame Week นะครับ จังหวะที่ขึ้นไปอยู่ด้านบน Linear Regression ด้านบนสุด เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราเห็นนะครับว่าเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ขอแค่มีแท่งเทียนมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ ราคาก็จะเหมือนจะเปิดขึ้นไปใน week ถัดไปนะครับ ก็มีโอกาสที่จะสูงขึ้นไปนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ซึ่งก็ตลาดก็จะเปิดในวันอังคารนะครับ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ทีนี้เราก็เก็งกำไรได้อย่างเป็นระยะไปเรื่อยๆนะครับ ท่านจะทำระยะสั้นระยะกลางระยะไกลก็ได้นะครับ ในการทำกำไรทิสโก้ก็มีการปันผลตั้ง 7 บาทนะครับ ในราคา100 กว่าบาทเองนะครับ ตอนนี้ ถ้าจริงๆก็คือต้องรอที่ราคาประมาณสัก 100 บาทหรือเส้น200วันนะครับ คือรอจังหวะที่ ราคาก็จะลงมาที่ประมาณเส้น200วัน ก็อาจจะลงมาที่เส้น200วันและดีดกลับขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะลงมาไม่ถึงเพราะว่าปกติจะต้องลงมาที่เส้น linear regression ด้านล่างก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไป ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูดีๆ อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบมาหลายๆคลิปในการ ดูทิศทางการขึ้นการลงของราคานะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ตัวแรกผ่านไปนะครับสำหรับ Tisco ถัดมานะครับตัวนี้เรียกว่า ซอสล็อตซอสซอซี่นะครับก็ขออภัยนะครับภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เข้าไปดูนะครับตัว The Parrot นะครับ Parrot นะครับใช่ The Parrot นะครับราคาอยู่ที่ 30 บาท ดูที่ผลการดำเนินงานล่าสุดของเขานะครับ S45 ของเขา สามารถทำกำไรได้หรือเปล่าเราต้องรอดูก่อนนะครับ ว่าเป็นจังหวะการทำกำไรนะครับมีการทำกำไรลดลงเล็กน้อยนะครับ นิดเดียวเองนะครับ ปี 64 ทำกำไรไป 450,000 ปี 65 ทำกำไรไป 440,000 ก็ หายไป 3,000 ก็ถือว่ายังคงทำกำไรได้นะครับ เมื่อเทียบกับก่อนหน้านะครับ ในไตรมาสก่อนหน้านะครับ ปี 64 ก็ทำกำไรไปได้ 150,000ส่วนปี 65 ก็ทำกำไรไปได้ 170,000ถือว่าทำกำไรได้มากกว่าเดิมนะครับ เดอะไทยเทพรสนะครับ <laughs> ไทยเทพรสนะครับ ภาษาไทยก็ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ภาษาอังกฤษก็ยิ่งแย่ไปใหญ่นะครับ แต่เรามีความจริงใจที่ตั้งใจในการทำกำไรนะครับ ก็มีหลายท่านก็ คนไม่เก่งทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีใครเก่งไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพียงแต่ว่าเราหาสิ่งที่เราเก่งก็พอแล้วนะครับ พอที่เราจะเข้าใจแล้วก็ มาลองทำกำไรกับเขานะครับ ตอนนี้นะครับ sector food นะครับ ตัวนี้ไทยเทพรสนะครับ อยู่ใน sector food ก็มีความต้องการของตลาดพอสมควรนะครับ อยู่ที่ 46%นะครับ ดูเปอร์เซ็นต์นั้นในการ buy นะครับ ทางเปอร์เซ็นต์ของประกัน buy ก็อยู่ที่ 42%นะครับ ทางส่วน sell ก็อยู่ที่ 56 นะครับ เราไปดูที่ไฮไลท์ว่าเขามีผลการดำเนินงานอย่างไร แล้วก็ตอบแทนกันยังไงนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็บวกไป 9.82% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 6.96% ส่วนอาทิตย์ที่ผ่านมาเสมอตัวนะครับ มี PE เพียง 18.14 เท่านะครับ มียิวสูงทีเดียวอยู่ 5.20 นะครับ แล้วก็มีการปันผลนะครับอยู่ที่ 1.60 ถือว่าราคาเท่านี้ก็ ปันผลมากทีเดียวนะครับ ในราคาที่ 30 บาทนะครับ ถ้าเกิดเราจะเข้าไปดูในจังหวะของเขานั้น จะเป็นจังหวะอะไรในการค่อยๆเคลื่อนตัวไปของราคานะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าไปขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของเขาแล้วนะครับ แล้วก็ยืนเหนือกว่าเส้น200วันก็ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นที่ดีนะครับ ซึ่งนะครับ ในการทำกำไรนี้นะครับ ในจังหวะถัดไปก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ก่อนที่จะมาชนเส้น200วันตรงนี้ แล้วก็จะดีดกลับขึ้นไป ก็จะกลับไปที่ 31 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่ 30 บาทจุด75นะครับ ถ้าเราดูจากเครื่องมือ indicator ก็เห็นว่ามี volume เข้านะครับ ยังคงมี volume เข้า แล้วก็ ตัว ADX DA ลบนั้นก็ต่ำกว่าเพื่อนนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป โดยมี MACD กำลังชี้ลงเล็กน้อยถึงชี้ลงไปด้านข้าง แต่ยืนอยู่เหนือเส้น zero แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้น Signal นะครับ โดยนะครับ RSI อยู่ที่ 5 62 นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จึงสามารถที่จะค่อยๆ กระเถิบทำกำไรให้กับท่านตาม indicator นะครับสำคัญเราต้องเชื่อ indicator นะครับ เพราะว่า indicator จะ บ่งบอกว่าจะทำกำไรได้อีกเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามาดูเทียบกับ time frame week ก็จะเห็นว่ายังมี gap นะครับที่ให้ขึ้นไปทำกำไรได้อยู่นะครับ นั่นก็คือจากปัจจุบันถึงราคาในอนาคตก็คือปัจจุบันก็ 30 บาทก็จะขึ้นไปที่ 33 32 บาทนะครับ ดูจาก indicator ยังคงชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปยังคงมี gap ให้พุ่งขึ้นไปได้นะครับสำหรับ Time Frame Week นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มของราคา SAUCHICE นะครับหรือไทยเทพรสนะครับก็เป็น food นะครับถัดมานะครับเราจะดูอีกตัวนะครับก็คือ TCSITSC นะครับ TSC เป็นจังหวะอะไรนะครับ เข้าไปดูใน Time Frame แล้วก็เข้าไปดูในคอร์ดโค้ดแล้วก็เข้าไปดูใน F45 ของเขานะครับว่าเขามีการบริหารงานล่าสุดนั้น F45 นั้นเป็นผลกำไรยังไงนะครับ สรุปของ F45 คืออะไรนะครับ 3 ไตรมาสล่าสุดนะครับก็จะปรากฏว่าตัวไทยสตีลเคเบิลนะครับก็ทำกำไรมาลดลงไปนิดหน่อยนะครับ เดิมทีนั้นปี 64 ทำกำไรไป 203,000 ส่วนปี 65 ก็ทำกำไรแค่ 208,000 นะครับ ก็ถือว่าทำกำไรมาด้วย แต่ว่ายังคงกำไรลดนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาก็ยังคงเป็นที่ยังไม่จับตามองของตลาดนะครับ เพราะว่ามี buy volume เพียง 14%แต่ตลาดก็คงจะค่อยๆ ซึมซับราคา แล้วก็ค่อยๆ รับทราบนะครับถึงการดำเนินงานที่มีผลกำไรนะครับ แต่ว่าเราก็เข้าไปดูที่ไฮไลท์ของเขานะครับว่าเขายังคงมีการเขาเรียกปันผลให้เยอะอยู่นะครับ ที่ 14 บาทกว่าๆนี่ปันผลอยู่ DPS อยู่ที่ 0.60 นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี และมี PE เพียง 18.56 เท่านะครับ มี yield อยู่ตั้ง 6.71 ถือว่า yield สูงทีเดียว เพียงแต่ว่ามี EPS ต่ำลงไปก็คืออยู่ที่ 0.80 นะครับผลการดำเนินงาน 3 เดือนที่ผ่านมานะครับก็ 12%บวกอยู่นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 7 ส่วน 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 0.68%เท่านั้นนะครับ ก็เป็นธุรกิจควบคุมนะครับ Control Cable นะครับสำหรับรถยนต์แล้วก็จักรยานยนต์นะครับ ก็ถือว่าในช่วงนี้ก็กำลังมานะครับ ซึ่งน่าจะเป็นผลดีกับธุรกิจนี้นะครับ เพราะว่ามีรถ EV เข้ามาจับจ่ายจำหน่ายใช้สอยกันเยอะแยะเลยนะครับจะเห็นว่าช่วงนี้นะครับไม่มีvolume ต่างๆ เข้ามาเล็กๆน้อยๆก็จะทำให้ท่านที่มีเงินก็สามารถที่จะซื้อทะลุพุ่งเข้าไปเลย นี่ก็ซื้อขึ้นมา 1 บาทนี่ใช้เงินไม่ถึงไม่กี่แสนนะครับท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ท่านนักลงทุนต้องเป็นผู้ที่พิจารณาดูนะครับทีนี้จังหวะของมันก็ค่อยๆทำกำไรขึ้นไปนะครับ ถ้าเราวาดจากจังหวะของ pattern ของราคามันก็จะลงแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปสูงสุดสูงสุดก็จะค่อยๆลงมานะครับแต่ระหว่างลงมานี่เขาจะเจอเส้น2ร้อยวันนะครับ ระหว่างลงมาเขาเจอเส้น2ร้อยวันก็จะสวิงกลับขึ้นไปนะครับ โดยส่วนใหญ่อะไรก็ตามราคาถ้ามาชนเส้น2ร้อยวันจะสวิงสวิงจ่ายกระจายออกไปตรงกันข้ามกับฝั่งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าจังหวะเรารอทำกำไรที่ราคาเขาสวิงมาที่ 14 บาทก็ได้นะครับ หรือ 13.83 ก็ได้นะครับ ถ้าเรามาดูที่ indicator นะครับ ก็จะเห็นว่า volume นั้นออกนะครับ แล้วไม่มี volume เข้านะครับ แล้วก็ดูที่ DA ลบก็ยังคงต่ำกว่า ADX เนี่ย DA บวกนะครับ ส่วน MACD ก็ยังคงชี้ขึ้น แล้วก็ยืนเหนือกว่าเส้น zero นะครับ ส่วน RSI ก็อยู่ที่ประมาณ 77 ก็คือ overbought ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็หมายว่าราคาจะค่อยๆ sideway down ลงมาตรงเส้น200วัน แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป อันนี้ก็เป็นจังหวะที่เราจะเก็งกำไรในช่วงจังหวะการย่อตัวลงมาของราคานะครับ ตัวนี้ แต่ยังไงเขาก็ยังคงมี การปันผลนะครับ ตั้ง 0. จุดเท่าไหร่ครับ 0.60 นะครับ ในราคา 14 บาทกว่าๆนี่นะครับ ก็ถือว่าพอเอาได้นะครับ ในจังหวะนี้ก็คือว่าจากราคาก็จะ sideway ขึ้นไป ก็จะได้กำไรจากราคาขาขึ้น แล้วก็มีการปันผลด้วยนะครับ แต่ประเด็นคือเราจะรอเขาลงไปต่ำ เรารอจังหวะเขาลงไปต่ำแล้วค่อยช้อนซื้อก็ได้จะดีกว่านะครับ ก็จะเป็นจังหวะให้เท่าทำกำไร ก็คือนักลงทุนก็ต้องใจเย็นนะครับ อย่าเพิ่งรีบนะครับ ในการที่จะทำกำไรนะครับ อีก 2 ตัวนั้นเราก็เพิ่ง สแกนไปนะครับเมื่อวานของคลิปเมื่อวานสำหรับ A5 กับตัว TPS นะครับ ก็ลองไปดูกับคลิปก่อนหน้านะครับสำหรับ 2 ตัวนะครับ เราก็ได้วิจารณ์ให้ท่านได้ทราบไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอเท่านี้นะครับ เพื่อที่ท่านนั้นได้ไปทำการบ้านหรือไปวางแผนในการทำกลยุทธ์ในการที่จะเข้าทำกำไรนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนั้น เข้าได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีกำไรกันทุกท่านนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Channel Invest 789 นะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ เป็นสมาชิกรายเดือนก็ไม่มากไม่มายแค่เดือนละ 55 บาทขั้นต่ำนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าตงหรือค่าวิชาค่าอะไรก็ตามที่ท่านจะอยากจะใช้ให้มันเป็นข้ออ้าง แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็คือจะได้เข้ามาเพื่อเรียนรู้เทคนิคและวิธีการที่จะทำกำไรในหลาย ๆ แนวนะครับ เราจะค่อยๆเปิดเผยทีละแนวทีละแนวเข้าไปเรื่อยๆหาสิ่งที่มันมองมาแล้วก็น่าจะเป็นกำไรให้กับท่าน เราก็ทำคุณประโยชน์ให้กับท่านเพื่อตัวท่านเองนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ